ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ดูอยู่ช่อง Aobfamily นะครับผม ก็วันนี้จะออกไปซื้อของข้างนอกพอดีจะไป makro แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าที่ makro เป็นยังไงบ้างนะ คือก็นอกเรื่องนิดนึงปกติแล้ว คลิปผมก็ประมาณออกไปข้างนอกนี่แหละแต่คือไม่ได้ออกไปไหนก็เบื่อๆก็ ออกไปข้างนอกบางทีก็ ไปถ่ายดูซะหน่อยว่าที่ makro เป็นไงไปดีกว่าปะ ก็ ถึงแล้วนะครับ makro ก็พอดีว่าจะมาซื้อของพอดีก็เลยซื้อ ได้ยินปะก็น่าจะได้ยินอยู่นะก็เลยถ่าย ให้ดูเฉยๆไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ เบื่อๆอยู่แต่บ้าน ก็ใส่แมสกันด้วยนะทุกคน นะ ไปเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ก็ เหมือนเดิม แล้วคนเพียบเลย ไปถึงจุด คัดกรองแล้วตอนนี้ก็เดินอยู่หน้า makro ผ่านนะ ปกตินี่เขาก็มีเจลล้างมือ ข้างล่าง ไปต่อ มาดูของ ก็ปกติ วันนี้เราจะมาซื้อหมู3ชั้น กลับไปกินที่บ้าน เราเดินไปเรื่อย อันนี้บรรยากาศคน ปกติ เดี๋ยวจะไป ซื้อหมู3ชั้นกินกันที่บ้าน นะครับ
นี่ไหน
มาถึงแล้วนี่ที่เราจะเอา หมู3ชั้นแต่ก็ได้มาแล้ว นี่ก็เดิน คนเยอะจริงๆเขาบอก เยอะแบบ ถูใจเลย ก็ ซื้อเสร็จคิดตังเสร็จแล้วนะก็ <coughs> คนเยอะเกิน เยอะจริงนะคน รถเต็มเลย มาแล้วผมก็ได้หมูกลับมาแล้ว เดี๋ยว ผมว่า ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปนี้ ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย